ตะแล้ว ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับมีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่ประมาณ3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับแล้วก็ที่3จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จเราก็เลือกบทไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้ของคนเรียกไพ่ที่1นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมใช่ไหม มันก็มีอะไรที่ไปได้สุดแล้วก็ปังโคตรมากไปเลยนะครับขอเพียงแค่คุณ วางแผนเป้าหมายให้คุณให้ดีหน่อย หนักได้ในเป้าหมายนิดนึงจิตใจฟูหน่อยครับรับรอง work โคตรมาก work สุดๆไปเลยนะครับมาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมเรียกว่าเลือกไพ่ที่2มานะครับเป็นยังไงบ้างเนาะโดยรวมใช่ไหม มันก็มีอะไรที่ไปสุดแล้วก็ปังมากๆสุดๆเลยจ้าขอเพียงแค่คุณนะครับ ชัดเจนในเป้าหมายนิดนึงกล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยแล้วก็ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาภาษานิดนึงรับรองปังโคตรมากปังสุดอย่างตั้งใจอยู่เหมือนกันนะครับมาที่ดวงตานะครับประจำวันนี้ของคนเรียกผู้ที่3บ้างนะครับเป็นยังไงบ้างเนาะ โดยรวมมันก็มีอะไรที่ไปที่สุดแล้วก็ปังอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ ศึกษาบริบทของเป้าหมายคุณให้เป็นไม่เหวี่ยงแรง แล้วก็รู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับแล้วจะดีมากพอตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับตีเดือชุดให้นะครับระหว่างชุดที่1 2 3ไอ้1จุดนะครับอย่าขออนุญาต ตีไปที่ ชุดที่1เด่นสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงอะไรก็กดเป็นขวาให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับได้แล้วครับผมอาจารย์ จีรพัชน์เกี่ยวกับหมอนี่ สวัสดีครับ